วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดลำพูนจัดพิธีปล่อยขบวนสายตรวจเฉพาะกิจช่วงเทศกาลปีใหม่ และโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านการใช้บริการสถานีบริการน้ำมันแก่ประชาชน โดยนายปิยพงษ์ชูวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนมอบหมายให้นายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในพิธีณสถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทสิริปิโตรเลียม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำกัดตำบลป่าสักอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ภายในงานมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง อาทิพาณิชย์จังหวัดลำพูนพลังงานจังหวัดลำพูนประชาสัมพันธ์จังหวัดลำพูนนายกชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดลำพูน และศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่นำโดยนายคมเพชรสำลีเติมสิริผู้อำนวยการศูนย์ชั่งตวงวัดภาคเหนือ เพื่อประชาสัมพันธ์และขับเคลื่อนโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับจังหวัดลำพูนปัจจุบันมีสถานีบริการน้ำมันเข้าร่วมโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานกว่า ห้าสิบเจ็ด สถานีโดยมีสถานีที่ผ่านเกณฑ์และได้รับป้ายรับรองคุณภาพระดับสีเงินจำนวน สี่สิบเจ็ด สถานีซึ่งคณะทำงานได้ลงพื้นที่ตรวจสอบมาตรวัดน้ำมันอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความเป็นธรรมให้แก่ประชาชนผู้ใช้บริการ ด้านนายโยธินประสงค์ความดีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเปิดเผยว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบมาตรฐานหัวจ่ายน้ำมันตามถนนสายหลักและเส้นทางท่องเที่ยวที่มีประชาชนเดินทางเป็นจำนวนมาก พร้อมย้ำว่าโครงการหัวจ่ายเชื้อเพลิงมาตรฐานเป็นมาตรการสำคัญในการคุ้มครองผู้บริโภค โดยเครื่องหมายรับรองคุณภาพของโครงการแบ่งออกเป็น สาม ระดับได้แก่ป้ายสีฟ้าสำหรับสถานีที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ป้ายสีเงินสำหรับสถานีที่ปฏิบัติตามเกณฑ์อย่างต่อเนื่องไม่น้อยกว่า หก เดือน และป้ายสีทองสำหรับสถานีที่รักษามาตรฐานได้ครบ สอง ปี ทั้งนี้หากพบว่าสถานีบริการน้ำมันได้ฝ่าฝืนพระราชบัญญัติชั่งตวงวัด สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมหรือมีพฤติกรรมเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค จะถูกเพิกถอนเครื่องหมายโครงการ และงดรับเข้าร่วมโครงการเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีทันที ประชาชนที่พบเห็นการเอาเปรียบหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านการชั่งตวงวัด สามารถแจ้งเบาะแสได้ที่สายด่วนกรมการค้าภายใน หมายเลข หนึ่งห้าหกเก้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป